นะครับมินิแล้วก็ Yamaha ครับวันนี้จะเอาแบรนด์ Yamaha ทั้งหมดเลยครับผม
ไม่หมด
จากราคา ต่ำไปถึงราคาปานกลางนะครับที่เราพูดวันนี้ครับผม จะมาพูดถึงเรื่องเฮ้ยเรื่องทรงกับข้อดีข้อเสียกับเสียงนะครับว่าต่างกันยังไงแต่ละทรง เริ่มจากตัวแรกนะครับกีตาร์เป็นตัวท็อปเลยครับที่ขายบ่อยที่สุดครับผม Yamaha เอฟ สามหนึ่งศูนย์ ครับ ขายออกเกือบทุกวันนะ มาดูสเปคของ Yamaha เอฟ สามหนึ่งศูนย์ นะครับ body ทรง dreadnought ครับผม สี่สิบเอ็ด นิ้วครับ ไม้หน้าเป็นไม้ spruce นะครับเป็น all laminate ทั้งตัวนะครับของ Yamaha เอฟ สามหนึ่งศูนย์
ออลมินิต
ครับผม ไม่ใช่ไม้จริงนะครับเป็นไม้ลามิเนตทั้งตัวเลย
ให้ภาษาไทยครับ
ครับ
ไม่อัด
ครับไม้หน้าเป็น spruce นะครับไม้ข้างกับหลังเป็น Meranti ครับผม Meranti ใช้โทนเสียงที่ หนานุ่มครับเหมือนมอฟกันนี้ครับผม ส่วนคอเป็นนาโต้นะครับ fingerboard และ bridge เป็นไม้ rosewood ครับ fingerboard นะครับ bridge ห่วยสีเลือด fingerboard และ bridge นะครับไม้ rosewood ครับ nut กับ saddle นะครับเป็นยูเรียครับผม
หึ
เป็นยูเรียครับ pickguard สีดำนะครับ pickguard คือเป็นตัวที่รองรับ pick นะครับเวลาเราดีดเนี่ยตีคอร์ดเนี่ยทำให้ pick ของเรามากระทบกับตัว pickguard ครับกันไม่เป็นรอยครับผม ลูกบิดกลมชุบโครเมียมนะครับ เอาไว้ ขันปรับดึงสายกีตาร์ครับผม ขอบ binding สีดำนะครับ นี่ ติดไว้เป็นสีสันสวยงามครับตกแต่ง ปิด ขอบไม้ เคลือบ body แบบเงาครับผม คอเคลือบด้านนะครับ body เคลือบเงาทั้งตัวนะครับข้อดีคือ
กันน้ำออก
อ่า <laughs> กันรอยขีดข่วนครับผมช่วยดูแลง่ายครับ ส่วนคอเคลือบด้านนะครับ คอทำให้เวลาเราจับคอเนี่ยเวลาเปลี่ยนคอเนี่ยทำให้มันไม่ติดขัดนะครับเอาไว้ทำคอส่วนมากเคลือบด้านครับผม สายให้มาที่เบอร์สิบสองนะครับส่วนมาก Yamaha จะทำเบอร์สิบสองมาครับ ซึ่งใหญ่มากครับ หมุดพลาสติกสีดำนะครับทั้งหกตัว ข้างล่าง inlay inlay สีขาวนะครับลายเปลือกหอยครับ inlay จะอยู่ตรงนี้ครับเป็นจุด สีขาวเพื่อบอกตำแหน่งเปลี่ยนคอร์ดได้ง่ายขึ้นครับเวลาเราจะเล่นคอร์ดไหน จะไม่สับสนนะครับเวลาจับคอร์ดจะไม่เป็นจุด นี่คือ inlay ครับ จำนวน fret ยี่สิบ นะครับ นี่ครับ fret ยี่สิบ fret วัสดุเอา ก็ หมดแล้วนะครับ มาดูข้อดีกับข้อเสียของ เอฟ สามหนึ่งศูนย์ นะครับ ข้อดีตัวนี้นะครับ สเปคคุ้มค่าคุ้มราคาเหมาะกับผู้ใช้ทุกประเภทนะครับ เสียงดีมาตรฐาน คอเล็กจับง่ายครับผม สบายมือ เอ่อ สินค้า ที่ได้มาตรฐานสูงจากโรงงานนะครับ สำหรับ Yamaha คอตัว C ครับ คอเป็นคอ C ทนทานครับ แบรนด์นี้ Yamaha จะแบจะแบรนด์ทนทานมากครับ ส่วนมากเรามาที่เรามาเห็นลูกค้าเอามานะ สิบปียี่สิบปีก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับของ Yamaha จะทนมากครับ เชื่อถือได้ครับ มาดูข้อเสียของ เอฟ สามหนึ่งศูนย์ นะครับ ด้วยความที่เป็น body แบบคอเต็มครับผมจะให้เล่น เฟดในเนี่ยได้ยากมากกว่า ยากกว่าพวก cutaway ครับ และเป็นทรงที่ขนาด ค่อนข้างใหญ่นะครับ dreadnought ใหญ่แล้วก็เด็กกับผู้หญิงเนี่ยจะจะจับเล่นง่ายครับเอ้ยเล่นยากครับ เวลาเล่นนานเนี่ยจะทำให้ปวดแขนปวดมือได้ครับสำหรับเด็กกับเด็กผู้หญิงครับอันนี้ข้อเสีย แล้วก็เหมาะเอาไปเล่น strumming คอร์ดนะครับ หรือตีคอร์ดเป็นหลักครับผม ทรง dreadnought ครับ โอเคครับ